สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Top Biz Insight พบกับคุณผู้ชมในวันจันทร์ที่ 25 เมษายน 2565 ผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์ครับ
ดิฉันชนุตราเพชรมูลนะคะ
ครับ สวัสดีครับน้องอาร์มครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ต้นค่ะ
เรามาพบกันในวันแรกของสัปดาห์สุดท้าย งงไหมงงไหมไม่งงเนาะ
สัปดาห์สุดท้ายของเมษายนค่ะ
แป๊บเดียวเองนะ
หมดเดือนแล้ว
เรากำลังจะหมดไปแล้ว 4 เดือนของปี 2565 นะครับและแน่นอนครับชีพจรธุรกิจชีพจรการลงทุนไม่หยุดนิ่ง ถ้าเมื่อไรมีอะไรที่มากระทบก็จะส่งผลต่อโลกนี้อย่างรวดเร็ววันนี้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ณขณะนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งวันเนี่ยก็อยู่ในแดนลบทั้งวัน
ลบทั้งวันเลยอ่ะ
จุดต่ำสุดของวันนะครับอยู่ที่ 1,672.99 หรือว่าลบไป 17.60 จุดอันนั้นจุดต่ำสุดนะฮะอยู่ที่เวลาประมาณสัก 10 นาฬิกาเศษๆหลังเปิดตลาด ส่วนจุดที่ดีที่สุดของวันนี้อยู่ที่ 1,683.06 หรือว่าลดไป 7.53 จุด
ค่ะ
แต่ถ้าณขณะนี้เลยนะครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์ลบอยู่ประมาณ 13 จุดนั่นแปลว่า ดัชนีหลุดกรอบ 1,680 จุดลงมาแล้ว อยู่ที่เคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 1,677 จุดนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดของตลาดหลักทรัพย์ไทย อะไรที่ทำให้ดัชนีถอยหลังกลับมา 13 จุดในบ่ายของวันจันทร์ที่ 25 นี้เราลองไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันครับน้องอาร์มครับ
วันนี้นะคะคุณวัฒนจิตสมนึกค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์กลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์พายนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณวัฒนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวัฒนครับคุณวัฒนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์เปิดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนมาเนี่ยน่าจะไม่เกินความคาดหมายของการวิเคราะห์ไว้แล้วใช่ไหมครับคุณวัฒนครับ
ครับจริงๆ ตั้งแต่ที่ตลาดขึ้นมาทดสอบเรียงสัก1,000ถึง1,700 จุดเนี่ยนะครับ เราก็recommend มาตลอดนะครับว่าโซนตรงนั้นเป็นโซนในการขายมากกว่านะครับ หลายคนก็มีการถามผมเข้ามานะผมก็คิดว่าโซนนั้นเป็นโซนที่ค่อนข้างน่าจะขายมากกว่านะครับ ด้วยเหตุผลดังนี้นะครับ ก็คือประการแรกเนี่ยคือตอนนี้inflation ของประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยมันก็ยังสูงอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ เมื่อหมดเดือนเมษายนเนี่ยพฤษภาคมเนี่ย รัฐบาลก็จะเลิกอุ้มดีเซลแล้วนะครับ มันก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้inflation เนี่ยมันยิ่งสูงขึ้นไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
ประเด็นที่2เนี่ยคือเรื่องของยูเครนกับรัสเซียเราก็มองมาตลอดครับว่าเรื่องนี้ค่อนข้างยืดเยื้อ นะครับแล้วก็คงไม่จบง่ายๆนะครับทีนี้การที่ยูเครนกับรัสเซียไม่จบง่ายๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือ
ฮะ
inflation เนี่ยมันจะสูงทั่วโลกไม่ใช่แค่เฉพาะไทย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ inflation อยู่สูงเนี่ยกำลังซื้อก็จะหดหายไปนะครับขณะที่เรื่องของการประเมินมูลค่าหรือการ valuation เนี่ยตลาดก็ค่อนข้างแพงนะครับเราจึงค่อนข้างมั่นใจมากว่าบริเวณ 1,700 จุดเนี่ยเป็นโซนในการขายนะครับซึ่งจะเห็นว่าตลาดก็ไปทดสอบแต่ก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้แล้วก็ปรับฐานลงมานะครับเราก็ยังมีมุมมองเช่นเดิมครับว่าโซนแม้จะลงมาแล้วอยู่ที่ประมาณ
ฮะ
1,677 เนี่ยแต่เราก็ยังคิดว่ายังไม่ใช่โซนซื้อครับ
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ใช่จุดที่ควรจะเข้ารับใช่ไหมฮะคุณวทันครับ
ครับเรายังคิดแบบนั้นอยู่นะครับเพราะว่าในเชิงของ valuation จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกตรงว่าตลาดปรับฐานลงมาประมาณ30 จุดแต่ก็ยังค่อนข้างแพงอยู่นะครับเรายังมองแถวๆโซนเดิมครับคือ 1,580 ต่ำลงมาโซนนั้นจะเป็นโซนที่ค่อนข้างน่าซื้อครับ
ฮะ
ค่ะ
คุณวทันครับแต่แน่นอนครับ ต้องบอกว่าหลักทรัพย์ในตลาดเองก็มีหลายร้อยตัวนะฮะคุณวทันเรายังมองว่ามันยังคงแพงอยู่แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นหลักทรัพย์หรือว่าหุ้นตัวที่วิ่งสวนขึ้นมาในสถานการณ์อย่างนี้เช่นกันมีตัวไหนกลุ่มไหนที่เราควรจะให้ความสนใจมากไหมฮะคุณวทัน
จริงๆผมเชื่อว่ากลุ่มที่น่าสนใจน่าจะอยู่ในส่วนของกลุ่มท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าในวันศุกร์ที่ผ่านมาทางรัฐบาลก็ผ่อนคลายการเดินทางเข้าประเทศนะครับด้วยการยกเลิกตัว Test and Go ไปแล้วนะครับผมก็คิดว่า ในครึ่งปีหลังเนี่ย การท่องเที่ยวน่า จะดีน่าจะเห็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นการที่ตลาดปรับฐานรอบนี้เนี่ยผมคิดว่ากลุ่มท่องเที่ยวจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจครับรวมไปถึงกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเงินบาทอ่อนค่าอย่างกลุ่มส่งออกครับ
ฮะ
ค่ะ
เงินบาทที่กำลังเข้าใกล้แตะ34 บาทต่อดอลลาร์เนี่ยกลุ่มส่งออกเองเขาจะได้ประโยชน์มากสักแค่ไหนครับคุณวทันครับ
ครับคือกลุ่มส่งออกเนี่ยได้ประโยชน์ตรงๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่บริษัทที่ทำการส่งออกเนี่ยก็รายได้ของเขาจะเป็นสกุลดอลลาร์สหรัฐนะครับเมื่อ convert กลับมาเป็นบาทเนี่ยก็จะทำให้รายได้ของ กลุ่มส่งออกเนี่ยถือว่าดีขึ้นทันทีเลยนะครับตัวที่เราชอบก็จะเป็นตัว TU ครับ
ค่ะ
TU นะครับไทยยูเนียนใช่ไหมฮะคุณวทันครับ
ใช่ครับใช่ครับราคาเป้าหมาย22
ฮะนะครับ
บาทครับ
ครับทีนี้แล้วภาพรวมล่ะคุณวทันเอาล่ะถ้าเราดูว่าอาจจะมีกลุ่มที่ได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของการท่องเที่ยวกลุ่มของการเปิดเมืองกลุ่มของค้าปลีกกลุ่มของโรงพยาบาลแต่กลุ่มไหนที่เราควรจะต้องยับยั้งชั่งใจก่อนในช่วงเวลานี้ครับคุณวทันครับ
ผมคิดว่ากลุ่มที่อิงกับเศรษฐกิจโลกค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนะครับอย่างพวกปิโตรเคมีหรือว่าน้ำมันพวกนี้ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจโลกมีปัญหาได้เนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับผลกระทบครับซึ่งเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ปรับฐานลงมาเลยปรับฐานลงมาประมาณสัก 4% นะครับก็เน้น
ฮะ
global play ที่ต้องระวังครับ
ครับทีนี้ผมสนใจที่คุณวทันบอกว่าณขณะนี้เองราคาของน้ำมันดีเซล ที่จะขายปลีกในประเทศไทยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเนี่ยการสนับสนุนหรือการอุ้มจากรัฐจะน้อยลงรวมไปถึงสถานการณ์ของรัสเซียยูเครน ที่ทำให้อาจจะเกิดภาวะเงินเฟ้อสูงขึ้นอีกกำลังซื้อจะหดหายไปเนี่ยตรงนี้จะกระทบกับตลาดหลักทรัพย์ของเราด้วยไหมครับ
กระทบแน่นอนครับเพราะว่าประการแรกเนี่ยก็คือว่า กลุ่มที่มันมี market cap ค่อนข้างใหญ่ในบ้านเราเนี่ยก็ นอกเหนือไปจากน้ำมันนอกเหนือไปจากธนาคารพาณิชย์เราก็ต้องไม่ลืมว่ากลุ่มที่ได้รับผลกระทบถัดมาก็คือกลุ่มค้าปลีกใช่ไหมครับเพราะว่าการที่ถ้าเกิดราคาสินค้ามันวิ่งแรงขึ้นมากๆเนี่ยการบริโภคในประเทศในภาพรวมเนี่ยมันก็จะ drop ลง
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะกระทบกับกำไรกลุ่มค้าปลีกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับ
ฮะ ครับทีนี้ทิศทางของการลงทุนล่ะคุณวทัน มันอาจจะหมุนหนีจากเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ไปตลาดไหนได้บ้างครับ
จริงๆเรายังคิดว่าการลงทุนในตลาดหุ้นยังเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับเพียงแต่ การลงทุนในช่วงนี้เราอาจจะต้องเพียงแค่ wait and see คือรอหน่อยอดทนใจเย็นรอให้ลงมาถึงแนวรับที่ผมวางไว้แล้วเราค่อยกลับไปซื้อกันก็ได้ครับ
ครับ ฮะเพราะเท่าที่ผมสนทนากับคุณวทันผมกับน้องอาร์มสนทนาเนี่ยคุณวทันเคยมองไว้ว่าอาจจะต้องรอให้ถอยหลังไปถึงสัก
ค่ะ
1,580 หรือ 1,600 จุดด้วยซ้ำถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับยังคงเป้าเดิมนะคุณวทันนะ
ครับยังคงเลขเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ครับได้ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะนะครับนั่นก็คือแขกรับเชิญของเราซึ่งทุกครั้งที่คุณวทันจิตสมนึกมาเป็นแขกรับเชิญให้เรานะ
ค่ะ คุณวทันนะคะ
จะเป็นมุมมองที่ต้องบอกว่ามุมมองที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นมุมมองที่ ตรงไปตรงมาไม่ได้บอกว่าจะต้องรีบเข้าลงทุนตัวไหนไม่ได้บอกว่าหุ้นเด่นคือตัวไหนเก็งกำไรอย่างไรจะมองภาพกว้างๆนะฮะแล้วก็บอกว่า แนวโน้มทิศทางมันน่าจะเป็นแบบนี้ อาจจะรวมไปถึงคำเตือนด้วยซ้ำว่า wait and see เฝ้ามองและรอจะเหมาะที่สุดสำหรับสถานการณ์นี้นะครับยังย้ำเตือนว่าหุ้นในช่วงของดัชนีตลาดหลักทรัพย์ที่ยังคง อยู่ในช่วง 1,670 1,680 เนี่ย อาจจะกลายเป็นของแพงได้ทุกเมื่อนะอ่ะนั่นก็คือสถานการณ์ของตลาดหลักทรัพย์ส่วนน้องอาร์มมีอะไรมาฝากเพิ่มเติมใช่ไหมฮะ
มาดูราคาทองกันดีกว่าค่ะวันนี้ราคาทองปรับขึ้นลง7ครั้งด้วยกันนะคะ
ครับ โอ้โห7 ครั้งเลยเหรอ
7 ครั้งเลยค่ะตอนนี้บ่าย
ฮะ
3:30 เนี่ยนะคะปรับมา7ครั้งรวมๆแล้วปรับลงไป200 บาทขึ้นขึ้นลงๆอยู่นะคะ
อ่า
ตอนนี้ถ้าไปดูนะคะราคาทองคำแท่งนะคะรับซื้ออยู่ที่บาทละ 30,850 บาทขายออกอยู่ที่บาทละ 30,950 บาทค่ะ
ฮะ
ทองรูปประพันธ์นะคะบาทละ 30,289 บาท68 สตางค์
ฮะ
ขายออกอยู่ที่ 31,450 บาทค่ะ
นะก็ฝั่งปรับลงวันนี้เขาปรับลงไป300ฝั่งปรับขึ้นเขาปรับขึ้นมา100รวมแล้วก็ยังปรับลงอยู่200 บาท
200 บาทค่ะ
นะครับเมื่อไหร่จะต่ำกว่า 30,000 มีใครบอกไหมน้องอาร์ม
เฮ้ยถ้า 30,000 นี่เราต้องไปซื้อนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ยังพอมีเงินอยู่ไอ้สำหรับเราคงหาไปซื้อไม่ได้
สักบาทหนึ่งก็ได้
มีทองเท่าหนวดกุ้งนอนสะดุ้งจนเรือนไหวนะฮะเคยได้ยินไหมนั่นก็สถานการณ์ราคาทองล่าสุดนะครับลงไปแล้ว200 บาทสำหรับวันนี้แล้วเรื่องอื่นล่ะเรื่องอื่นเงินบาทนี่เขาบอกว่ากำลังจะหลุด34 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเต็มทีเมื่อกี้คุณวัฒนก็พูดนะฮะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นข้อมูลล่าสุดอย่างคุณภูลพานิชพิบูลนักกลยุทธ์ตลาดเงินตลาดทุนธนาคารกรุงไทยเองก็พูดถึงค่าเงินบาทเหมือนกันค่ะว่าสัปดาห์นี้หรือว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยค่ะมีความกังวลที่เขากังวลกันก็คือแนวโน้มของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดน่าจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยนโยบายมีมากกว่าคาดการเอาไว้ที่กดดันให้ตลาดการเงินเนี่ยปิดรับความเสี่ยงที่ผันผวนหนักตอนนี้เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็มองว่าไฮไลท์สำคัญน่าจะอยู่ที่การประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นที่อาจจะส่งผลกับตลาดค่าเงินผันผวนได้นะคะนอกจากนี้จะยังคงติดตามรายงานประกอบการของบรรดาบริษัทจดทะเบียนด้วยค่ะหากผลประกอบการส่วนใหญ่ออกมาดีกว่าคาดตลาดหุ้นโดยรวมก็อาจจะเริ่มทรงตัวค่ะแนวโน้มค่าเงินบาทมองไปว่าเงินบาทมีความเสี่ยงอ่อนค่าทะลุอยู่ที่34ค่ะกดดันการขึ้นการแข่งค่าขึ้นของเงินดอลลาร์ด้วยนะคะ ควรจะติดตามที่คันฟันโฟนักลงทุนต่างชาติเพราะว่าหากว่านักลงทุนต่างชาติเทขายหุ้นก็อาจจะทำให้เงินบาทอ่อนค่าต่อไปได้ค่ะ
ครับนะครับแล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับ การล็อกดาวน์ของจีนด้วยที่อาจจะทำให้เงินบาทอ่อนลง เร็วขึ้นอีกใช่ไหมฮะ
เนี่ยแหละค่ะ
นะ นั่นก็คือความเคลื่อนไหว ในตลาดหลักทรัพย์รวมไปถึงสถานการณ์ล่าสุดนะครับรวมไปถึงราคาทองด้วยเราพักตรงนี้กันสักครู่เดียวกลับเข้ามามีเนื้อหาสาระรอคุณผู้ชมอีกมากมายโลกแห่งธุรกิจยังคงไม่หยุดหมุนครับ